ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะคะเพื่อนๆหกโมงเช้าเนาะ ฟ้าก็จะเริ่มเตรียมของนะคะทุกคนค่ะวันนี้ก็เราก็จะมาเริ่มทำ เอ่อ เริ่มทำขนมห่อข้าวต้มกันนะ ทุกคน เดี๋ยวก็จะมีชาวบ้านนะคะเข้ามาช่วยเราเอ่อทำ ขนมนะคะห่อข้าวต้มหรือว่าเอ่อทำไอ้ขนมหม้อแกงเนาะแล้วฟ้าก็จะนึ่งขนมชั้นนะคะเดี๋ยวฟ้าจะพาเพื่อนๆไปตัดใบตองเอ้ยไม่ใช่ใบตองใบเตยนะคะทุกคนใบเตยก็มีอยู่ที่ข้างบ้านเนี่ยนะคะเพื่อนๆไปค่ะเราก็จะไปตัด ใบเตยกันเนาะ เตรียมทำขนมชั้นวันนี้นะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็หกโมงเช้านะคะทุกคน เขาก็นอนหลับกันหมดแล้วน้องชายกับน้องสะใภ้ก็เอามะพร้าวไปขูดนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็เป็นข้างบ้านเนาะ ฟ้าก็จะมาตัดใบเตยเรามีดงใบเตยเองนะคะเพื่อนๆดงใบเตยนี่เป็นดงเลยนะคะทุกคน นี่ค่ะดงใบเตยที่แม่แม่ฟ้าปลูกไว้นะคะทุกคนค่ะ นี่ฟ้าก็จะมาเริ่มตัดเอาใบเตยตรงนี้นะคะไปทำไปทำขนมชั้นเนาะ มีใบเตยมีหน่อข่านะ โน่นต้นก็ต้นยอนะคะทุกคนต้นยอ ใบเตยก็ หอมหอมค่ะทุกคน ยุงก็เยอะ ตอนนี้ฟ้าก็ตัดใบเตยได้แล้วนะคะทุกคน ที่ ห่อข้าวต้ม บรรยากาศการห่อข้าวต้มนะคะทุกคน
อืม สวยหมดสวยหมด
วิธีการห่อข้าวต้มของชาวแปดริ้ว
อืม
มีสิเจ๊ ขอเวลาขอขอเวลาทำงานก่อนนะ
เออฮะ
ตอนนี้ต้องหาเงิน
เหรอโอ้เออเอาเอาเอาเดี๋ยวจะเจ๊เอานี่ก่อน
จะไปไหนล่ะ
เอากระแส
ขอขอเวลาหาเงินก่อน
เปลือกกล้วยเอา
ตั้งใจคนสวยๆไม่
มึงจะทำงานกินก่อนปะ
เดี๋ยวทำมาหากินก่อนเนี่ย
แล้วผลยิ้มยิ้มด้วย ถ่ายลงคลิปไปให้คนเกาหลีดูเลย
จ้า นี่
เฮ้ยมันอยู่เกาหลีเลยเขาไม่อยู่เขาไม่
นี่คือแชมป์การนี่คือแชมป์ห่อข้าวต้มของ
เขาไม่ได้อยู่เกาหลีนะ
หมู่บ้านหนองปาง นี่สวยงาม
ตามมาประเด็น
วิธีการห่อข้าวต้มมันไม่ค่อยมีนะ
จากคนไทย
ดูสิเนี่ย เห็นไหม สวยงามนะจ๊ะ ขอบอก
คนประเทศนอกเขาห่อเป็นเปล่าเขา
นี่
เขามีใบนี่หรือบ่
ใบต้ม เอ่อข้าวต้มตอกกระเพาะไม่มี
มีไหม ประเทศนี่มีบ่ประเทศนี่ อย่าว่าอย่าว่า
ข้าวต้มตองกระเพาะ
บ่มีเนาะ เออบ่มีตุกจะเป่าว่าเนี่ยมันกำลังออกคลิปอยู่ ลาวเดะไทยเดะปนกัน
อืม
ยังไหลเข้ากล้องของ
อยากดัง
ทำไมต้องคุยดัง เอา แต่ท่านนี่กูอยากคุยดังเดี๋ยว
คุยก็ตึงก็ซากแต่มูยินอีก
อืม แล้วมันมากับเหี้ยวไม่ อืมมันมาจากใจ
เนี่ยเหรอ
น้ำหมักกระเด็นว่าสัน
มันมาจากใจ
อืม
มันมาจากใจ
วิธีการห่อข้าวต้มของเมืองแปดริ้ว
แพงไหมเนี่ยไม่พันสอง
ไม่แพงหรอก
เออ อืมแล้ว
อย่างคล่องแคล่ว
แล้วมึงก็ ทำไงว่าเจ๊จะได้เห็นมึงอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้ เอามือถือมา
อันนี้เจ้ากับมึงมันให้มันเรียบร้อยไปซะ
เออ โอ้อยากจะเป็นเพื่อนเขา เอ้าอยากเห็นมันอยู่ต่างประเทศนี่ไง
นี่คือวิธีการห่อข้าวต้ม เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการกวนข้าวต้มมัดจ้ะ โอ้ ผัดข้าวต้มมัดนี่ ฝีมือแม่ครัวผัดข้าวต้มมัด
ลูกก็ลูกลูกลูกไอ้ลูกป้า อ่าที่ตะไคร้ตายแล้วก็ลืมชื่อนี่ ใครอ่ะ
อืม
ป้าเหรียญ ลูกป้าเหรียญอันนี้ใส่ถั่วดำมันจะอร่อยมันจะสวยดี
บรรยากาศของวันเสาร์นะคะเพื่อนๆ วันเสาร์ ก็มีพี่น้องชาวเพื่อนบ้านนะคะ มาช่วยห่อข้าวต้มเนาะ เพื่อที่จะใส่บาตรพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ก็คือคน ย่างพริก
ย่างพริกนะครับ อืม
ย่างพริก นี่ย่างพริกยังไม่มีเมียยังโสดติดต่อได้
ทำไม
ป่ายาง
เจ๊เจ๊เจ๊
ค่ะ
อัดข่าวสารละกัน ไม่มีอ่ะ ยังไงมีอันมีอันเดียวอ่ะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดน้ำปลาจ้ะ
จะไปทำอะไร
ไก่ทอดน้ำปลาข้าวเหนียวจ้าวันนี้
นู่นทอดเสร็จแล้วหนึ่งเหลืองอลามอยู่
นี่สำหรับเลี้ยงคนตอนเที่ยงวันนี้เหลืองอลามอย่างว่า แมงวันตอมแล้วเนี่ย นี่ก็แผนกหั่นหัวหอมสำหรับขนมหม้อแกง เดี๋ยวเวลาตอนปิ้งค่อยว่ากันอีกที ตอนทำขนมหม้อแกงค่อยว่ากันอีกที เราจะไปดูวิธีการทำขนมหม้อแกงนะคะเมื่อกี้นี้เราห่อข้าวต้มไปแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราก็กวนขนมหม้อแกงนะคะเพื่อนๆ ขนมหม้อแกงแปดริ้ว
ข้าวหมอนหวานที่เทพ
มีหลายอัน
ขนมหม้อแกงโบราณเนาะ
ขายข้าวแลมีนะ
นี่ ขนมหม้อแกงโบราณ เขาก็จะเอาเออ
มะพร้าวเซอเลย
เขาก็จะเอา
ก็ได้ขวดน้ำมันขวด
ถาดนะคะปิ้งข้างบนนะคะนี่ก็คือขนมหม้อแกงแปดริ้วนะคะเพื่อนๆ
อะไรข้างบนอ่ะ
เออเอามาใส่ถุงมาเอามา ใช่นั้นจะร้อนพอเองแล้ว
ทำยังไงนี่
เอามาวาง
มาใส่เลยเหรอ มันถึงจะเป็นมันถึงจะอร่อย
เออ ทำให้กิน เข้าออกแล้วใช่ไหมเนี่ยฮะเขาเขาเอาถ่านมาแล้วเออให้เขียวออกหมดแล้วมามาไปที่เออ เขียวเกลี้ยงแล้ว
พอไหม
เออ เออเอาแต่หัวกะทิแล้ว ถ้าอยากมันนะถ้าอยากมันก็ อยากมันก็มันมากินสิ มันอ่ะหัวมันอ่ะมากินเลย
ยายเขาก็มีบุกมีมุกนะเขาบอก
แต่ไม่อยากมันไปบวชนะ
เออ
ยังอยากมันอยู่
โอ้ไม่ต้องไม่ต้องเข้ามานี่เราอยู่ท้ายแถวเขาเลยไม่ต้องยุ่งมานี่
ไม่มีใครคุยกูเว้ย
เออคุณหรอก
ไม่มีใครกดไลค์ให้พร้อม
เออ
เอาให้อยู่มันกดดิ
เราจังหวะคุยเขามั่งเขาก็ล่อกลับมาอีก
มันงานมันยุ่งเนาะมันเยอะแล้วคือนี้ มันเอ็ดเหมือนตอนแบนอยู่ได้ตั้งหลายอันเลยต้องไปเลย